ครับผมพี่น้องสวัสดียามมื้อแลงค่ำๆครับมื้อนี้ มาค่ำครับพี่น้องมื้อนี้เสีย พาพี่พาน้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาใส่เบ็ดปลาคอครับผมนี่ นี่ครับเอาเบ็ดมาประมาณสามสิบกว่าหลังครับผมนี่ ถ้าใส่เบ็ดบ่บูดอกค่ำแล้ว ตอนนี้ก็หกโมงกว่าต้องติดไฟพร้อมครับผม เพิ่นค่ำนะครับเนาะ กันไว้ได้ครับผม <laughs> ใส่น้ำนี่ครับผมปลาถูกผมใส่เบ็ดปลาคอเอ้ยเบ็ดปลาไหลไว้ครับ เมื่อก่อนนี่ เบิ่งครับจะเป็นมาได้มื้อนี้ สิมานบ่ นะครับนี่ ใส่นี่ไปฮอดต้นไม้นั่นก็สิ กลับมาใส่ฟังพี่ครับ นี่ครับใส่ปูนไปพุ่นห้อง ไปฮอดไอ้แผงดำๆครับกันนั่นคือลง กล้วยไม้นะครับผมนะ ไปลุยกันเลยครับผมที่ค่ำแล้ว เดี๋ยวเสียเวลา อืมคือเขาครับผมพี่น้อง ก็เงี้ยเขียดหมูเขาครับผมนี่ นี่นะครับ ตัวรุ่นเนี่ย ใส่เกียร์ตากแดดทอดนี่คักขนาดครับนี่ <laughs> แต่ว่าเขาบ่ใส่นะครับเขาจะเอา ปลาคอ เขาก็ต้องลงทุนหน่อย นี่ครับเสียบนี่เลยนะครับผมนี่นี่ครับเสียบนี่ เบ็ดกับเบ็ดแตงคือเก่าครับผมอันนี้เป็นเบ็ดปีที่แล้วนะครับนะ ปีนี้เพิ่นเปลี่ยนใหม่เทียครับผม เอา เอาของเก่ามาใส่ก่อนครับผม เสียบจังไหน เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับเอามันเมืองนี้เลยนะครับตาน้ำเนี่ย อืม อืม นี่ครับผม เห็นปะ เสียไปเพราะแอร์มันจมน้ำครับเห็นปะ นี่ เรียบร้อยครับ เสียงนกตุ่มห้อง โอ้ เรียบร้อยครับหลังแรก เดี๋ยวไปหลังต่อไปครับผม อืม เสียงนกตุ่มห้องโอ้ ดูผมใหม่ครับตัวมันยืนเรื่องครับ นี่ครับธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาครับผม ไปครับหลังต่อไป อึ๊บ โอ้ นี่สองใส่ไว้ข้างๆป้าทูบนะครับ สั่นนี้ได้พี่น้อง อืม นี่ครับ เขียดตัวงามเลยครับ จะไปหมู่บ้านนี่ครับ หมู่บ้านเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะหมู่บ้านมันพระบริออกมาลานะครับนะ นี่ครับ คือก็เสียบข้างไว้ครับ นี่ นี่ครับ <laughs> เอา มันมาเด้อ โอ้ย เอาครับผมไปต่อครับผม รุ่นนั้นเดี๋ยวรุ่นกันตอนยามเลยนะครับเด้อบัดนี้ เดี๋ยวว่ากัน รุ่นตื่นเต้นทีเดียวเลยครับผม ไปครับพี่น้องขออนุญาตไปใส่ต่อ โอ้ยพุ่น ปลาหอต้นไม้ครับพ่อ ยามกลับได้พี่น้องใส่แล้วเลาะกลับครับ แล้วนี่กินนะครับ โอ้หลุดว่ะ เห็นบ่ดิ โอ้ยหลุดแท้ ลองเบิ่ง นี่ครับ หลุดไปเลยวะ อือหือ มาประทันเนาะ เอาไหมเอาไหม ไปพี่น้อง ลุ้นต่อ เขียดห้องเซลพี่หน่อย สวย มาพี่น้องฟังได้ถือได้ให้ทายเบิ่งพี่น้องครับผมไป ลุ้นต่อ โอ้มันหยังเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ครับผมโอ้โห ปลาคอใหญ่ครับผมได้ใส่เบิ่งคักๆนี่เอาแล้วครับผม เอาแล้วอืม ไปใส่ละ โอ้โหอู้อู้ มุดขี้ตมเลยครับผม นี่ครับ คือ นี่ครับ โอ้โหโอ้โห อืม นี่ครับ อืม เอ๊ะ โอ้โหกอตา นี่ครับ โอ้โห ขออนุญาตเอาขึ้นครับฮึบ นี่ครับ เห็นไหมครับ เกี่ยวตาครับผมเบ็ดแตงเข้าเห็นไหมครับ นี่ครับ กอตาสิดินนี่เบิดขึ้นครับผมไม่หลุดขัดกันกอตาหรอ เป็นนี่สิไปติดมืออื่นครับผมนี่ เอาตัวงามมากครับผมถือว่างามอยู่ครับผมนี่ สองสามขีดนะครับเนาะ นี่ครับ เอา อ่าหลังจากหลังหนึ่งผาดหลังนี้เอา เป็นงานครับผมไป รุ่นต่อครับผมพี่น้อง อ่าแจ๋วแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ครับเสร็จแล้วใส่ไปต่อครับผม มัน มันยังมีปลาสวบอยู่ เสียงปลาสวบพี่น้อง ปั้วมาหนึ่ง มันต้องมาอีก ต้องมาอีกแน่ๆนี่เรียบร้อยครับ ไปครับผม อ๋อ เรียบร้อยครับพี่น้องหลังนี่ แก้ว เสียงสวบปุ๊บปุ๊บตัวใหญ่มีตัวน้อยมาติดครับ เนี่ย เสียงสวบปุ๊บปุ๊บ ตัวน้อยก็ติดตาเลยครับ ติดตาเลยครับเห็นไหม กำหัวไปนอนหางพี่น้องปลาตัวใหญ่หลาย เอ๊ะตัวใหญ่ไปใส่วะ เอาของเขาครับผม ใส่เกียร์ตากแดด อายุหากิน บ้านนอกบ้านนาเขาครับเนี่ย ครับ กำหัวเบนหางครับ อืม ไปครับพี่น้องเขาจะเก็บปลากัน เราลวนหลังต่อไปครับที่มีบ่ อืม เรียบร้อยครับผมนั่นอืม อืม อืม นี่ครับ อืม ตัวงามอยู่ครับผมพี่น้อง ปุ๊บปุ๊บ จึ๊บ จึ๊บนี่ นี่ ปุ๊บ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวก็จะจับปลาได้พี่น้องเด้อ ติดตาแล้วครับผมลังนี่ นี่ครับ ตัวงามครับโอ้ อืม อืม ไปเก็บปลา ไปต่อพี่น้อง ครับผมพี่น้องปลาเบ็ดมือนี้ได้นี่ครับ เดี๋ยวครับเบิ่งมือเสาร์นะครับผมสำหรับขึ้นนี่ก็ได้พอได้กินนะครับเนาะ ได้เจียวอยู่ครับผม เดี๋ยวเจอกันมื้อเช้าครับผมสำหรับเบ็ดปลาปลาเบ็ดนะครับผม สำหรับขึ้นนี่ก็ สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ของอเมริกบุรีครับผมเข้ามาเบิ่งกันครับผมมื้อนี้โอ้โหอันนี้คือเป็นสัตว์เนาะ เบิ่งครับผม ยามเบ็ด ปลาคอครับผมใส่ไว้หมู่บ้านนี่เอา เช้านี้เป็นยังไงพี่น้องเอาเร็วครับ โอ้โห หุ่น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  โอ้ยทึบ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  โอ้โหเบ็ดแทบหักครับผม เถอะล่ะ โอ้โหโอ้โห โถครับผม ขอตา เรียบร้อยครับนี่ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหครับผมโอ้โห นี่เออ โอ้โหครับผม โอ้พี่น้อง โอ้โห ตัวงามเลยครับผมนี่ เรียบร้อยครับ อือหือ เรียบร้อยนี่ครับผม เจ้านี่มาเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวขอจะ เก็บปลาครับผม อืม เรียบร้อยครับ อืม ตัวงามเลยครับผม ไปครับผมอยู่เบื้องหลังต่อไปครับผม มีอีกบ่ มันยังดิ้นดิ้น เอา โอ้โหครับผมพี่น้อง สองหลังคูเลยครับผมนี่ เออเฮ้อหลังนี้ก็เอาคือกัน นี่ครับผม อือ ไม่ยังล่ะ ใส่เบิ้ง โอ้โห หลังนี้ก็เอาคือกันครับผมพี่น้อง นี่นี่ นี่นี่ นี่โอ้โห โอ้ เอาเอาแล้วครับผมนี่ อืม เอา โอ้โห ตัวงามครับตัวนี้ พี่น้องครับว่า เฮ้อ เรียบร้อยครับผม อืม อย่าล่อแร่ตัว นี่ครับ เด้ โอ้โห งามเลยครับผม นี่ โอ้โหตัวสวยๆครับ อืม เรียบร้อยปะ อึ๊บอ้าวสองตัวซ้อนเลยครับผม ปาโถ เล่นงานกันเลยครับสองตัวซ้อน ไปครับผม ลุ้นต่อ หลังนี้ยังบ่ครับนี่ ดึงจนหมูบวะ ดึงจนหมูบลงไปอะพี่น้องโอ้โหยังบ่เนาะนี่ โอ้โห โอ้โหมายังครับหลังนี่ หลุดไปเสยครับพุ่นขอเอาถุงพลาสติกพุ่น โอ้โห ว่ามันจะติดสามตัวซ้อนไหมบ่ติดครับหลังนี้ ไปครับผมลุ้นต่อ อุ้ย เอาแล้วครับผมพี่น้องหลัง นี่ครับ โตตายครับผมติดที่หัวค่ำ มันน่าติดตอนช่วงสี่ทุ่มนี่ครับผม นี่ครับ ดิ้นจนตายแล้วเนี่ย อืม โอ้ย เอาจนจังครับผมพี่น้องเบิ้ง ขึ้นดินจนจังครับผม โอ้โหเอาไปเขาจะเก็บปลาครับพี่น้องนี่ โอ้ ก็ติดตอนช่วงสี่ทุ่มครับผม นี่ก็เรียบร้อยตัวหนึ่งครับผมโอ้ติดเลี้ยงกันเลยครับผม สองหลังซ้อนแต่ว่าตายคือกันเลยครับผมนี่ เรียบร้อยครับผม <laughs> ไปเก็บปลาครับผมอืม โอ้โหหมานได้ปะสองหลังซ้อนเลยครับผม พูดไป ป๊าดพี่น้องเมืองหลังนี้ครับผม โอ้เดินลงไปพุ่น โอ้ยมันคันเบ็ดสิหักแม่นปลากินโอ้โอ้ยคันเบ็ดหักเลยครับ โอ้ปลาไหลบอกว่า โอ้ ดึงลงไปว่าเป็นเบ็ดสิหัก มันมีโตครับ โอ้ย อืม โอ้ไปครับผมพี่น้องหลังต่อไปครับโอ้ยมันมีปลา อืมหลังนี้ เบ็ดมาคางอยู่ขั้นเบ็ดปีครับผมมึงดู ปลามันตีไปเลยวะ พี่น้องเบิ่ง สุดยอดเลยวะเก่งขนาดวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรามาแก้มือใหม่ครับผม ไป รุ่นต่อครับผม ปลาโต เรียบร้อยครับตัวนี้หลังนี้เรียบร้อยตายเลยอืม ตายเลยครับผม อืมนี่วะ ติดสี่ทุ่ม ไป ไปหลังต่อไปครับผมพี่น้องโอ้โห บรรยากาศงามๆเช้านี้ เออ เปิดมันก็เห็ดคักเลยพี่น้อง มึง เป็นมะขางอยู่ป่ายครับมึงเฮ็ดจังไดเนี่ย โอ้บ่ธรรมดาเด้ครับนี่ สวบอยู่นี่ปุ๊บปุ๊บนี่มื้อคืนนี่ คือว่าไหนก็ตายแท้วะ โอ้โหบ่น่าเชื่อเลยครับผมรอดได้ครับผม สามารถเบ็ดพันไว้เฉยๆพี่น้องมึง <laughs> ไปครับผมรุ่นอีกสองสามหลังก็เบิดแล้วครับผมลุ้นกัน สิมีเพิ่มอีกตัวสองตัวปะ พี่น้องเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานปลาเบ็ดกันนะครับเนาะนี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวครับผม ได้หกตัวครับเช้านี้เมื่อคืนได้ไปสองสามตัวนะครับเนาะ อืมนี่ครับ สำหรับเช้านี้นะครับสำหรับปลาเบ็ด นี่ครับ เบ็ดยี่สิบหลังครับเนี่ยครับ นี่ครับเบ็ดแค่นี้ใส่สำเนียงครับผม ประมาณยี่สิบ ยี่สิบหลังครับผม เนาะ นี่แหละยี่สิบยี่สิบกว่าหลังเลยครับผม ก็ได้มาหาตัวครับสำหรับเช้านี้นะครับ ฟาวหลายเติบอยู่เดี๋ยวต้องมาซ้ำใหม่ครับเดี๋ยวรอโอกาสสัก หน่อยก่อนครับนี่นี่ ตัวงามครับผมติดตาขอหลอกันครับนี่ก็ติดตากันครับผมเนี่ย เบ็ดแตงเขาใส่ได้ผลครับผมนี่ปลาไหลตัวหนึ่ง รุดเบ็ดออกไปแล้วมันไปเย่าอยู่หันครับผมแล้วเบ็ดเกาะเอาครับผมนี่ เรียบร้อยครับผมเอ้าสำหรับเช้านี้ก็ ฝากผลงานพี่ฝากงานน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผม ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังแรงใจให้ไอ้ไหมลพบุรี คนล่าหนูน้ำเด้อครับช่วงนี้สิมาล่าหนูแต่ว่าเอ้ยมาล่าปลาครับผม มื้อนี้ก็ สำเร็จก็ได้ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปใส่เบ็ด เงี้ยเขียดอีโมครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ